สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศมหาวิทยาลัยเทียนจินกันนะคะ อันนี้ก็คือเราปั่นจักรยานกลับหอระหว่างทางก็เลยคิดว่าอัดคลิปไปด้วยเลยดีกว่าจะได้เอามาอัปเดตให้ทุกคนดูกัน อยากอัดคลิปแบบนี้มานานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีความสามารถมากพอก็เลยได้เพิ่งมาทำนะคะ อันนี้เป็นช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ อากาศอบอุ่นตอนต่ำสุดอยู่ที่ 5 องศาสูงสุดที่ 22 องศาค่ะ ลมแรงเป็นบางครั้ง บางครั้งก็แรงมาก ทางด้านขวามือจะเป็นทะเลสาบนะคะ ในหน้าร้อนแล้วก็ช่วงที่ไม่หนาวมากก็จะมีน้องเป็ดน้องหงส์มาเล่นกันค่ะ น่ารักมาก คิดว่าอีกไม่นานใบไม้น่าจะเริ่มผลิใบแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มอบอุ่นแล้วแหละ ลานตรงนี้จะจัดกิจกรรมเป็นบางครั้งบางทีหิมะตกก็มาปั้นมนุษย์หิมะได้ค่ะ ตรงนี้วิวสวยมากพระอาทิตย์ตกคือสวยมากๆ ตอนนี้เราก็จะถึงหอกันแล้วนะคะ ปั่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบมากนะคะ ระวังคนระวังจักรยานคันอื่นด้วย แล้วก็ระวังรถด้วยค่ะ ด้านขวามือจะเป็นตึกเรียนที่ 25 ค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ค่อนข้างจำเป็นในการใช้ชีวิตช่วงแรกๆของเราเลยนะคะ จักรยานที่นี่บางคันเขาจะขับกันฉวัดเฉวียนมากเลยนะคะ ก็ระวังนิดนึง ตอนนี้ก็ระวังท่อด้วยนะคะ ท่ออาจจะมีหลุมนิดหน่อย แล้วก็ระวังคันหน้าด้วยนะคะ บางทีเขาก็ปาดเข้ามาใกล้จนเราไม่มีที่ ใกล้ถึงหอแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะแวะรับพัสดุกันก่อนค่ะ จุดรับพัสดุจะอยู่ด้านหน้านะคะ เราขับจักรยานไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็หาที่จอดจักรยาน ซึ่งปกติเราจะจอดตรงนี้ รอสักพักหนึ่ง จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ลมแรงเหมือนกันนะคะ ก็แอบปั่นยากนิดนึง ถือโทรศัพท์ก็แอบยากนิดนึง แต่โอเคเลยค่ะ ไม่หนาวมาก ปัดขามันลง เดินไปก่อนเรายังไม่ขึ้นจักรยานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคืนที่หอ ตรงนี้ไม่มีจุดคืนค่ะ มันจะมี SMS มาบอกนะคะว่าของเราเนี่ยอยู่ที่ตู้เท่าไหร่ แล้วก็หมายเลขเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ดูผิด เราก็เลยเดินมาผิดช่องค่ะ เราต้องเดินไปอีกช่องหนึ่งเป็นตู้ที่ 11 นะคะ ด้านหน้าจะมีจุดให้กดโค้ดลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะได้โค้ดมาอยู่แล้ว กดลงไปเลยค่ะ จากนั้นตู้จะเปิดอัตโนมัติ เดินมาหยิบของได้เลยค่ะ ได้ของมาแล้ว อย่าลืมตรวจสอบชื่อกับเบอร์โทรให้ถูกต้องนะคะ ได้ของมาแล้วก็ไม่ต้องลีลาอะไรเลยค่ะ เดินกลับไปที่จักรยานเลยค่ะ โชคดีนะคะ ยังไม่มีใครขี่ไป ซึ่งปกติจุดตรงนี้ไม่มีใครขี่ไปหรอกค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกคนเขารู้กันน่ะ แล้วก็วางของให้ลงตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราขับผ่านหลุมแล้วมันจะกระเด้งออกหมดเลย โดยเฉพาะของเบาๆนะคะ ระวังด้วยมันกระเด้งออกได้จริงๆ จากนี้ก็ทำการเตะขาจักรยานแล้วก็ขับไปนะคะ เราเคยลืมเตะด้วยแหละ ลำบากมากเลยต้องลงมาเตะกลางคัน หอเราอยู่ข้างหน้าค่ะ ทีนี้เราก็ขี่ไปเลยระวังคนด้วยค่ะ ระวังหลุมด้วยนะคะ ลืมย้ำเตือนไปเลยแดดที่นี่ร้อนกว่าแดดประเทศไทยมากนะคะ ก็อย่าลืมทากันแดดอย่าเดินตากแดดในช่วงที่อากาศหนาวนะคะ ไม่งั้นผิวมันจะไหม้ค่ะ หอเราอยู่ข้างหน้านี้เองนะคะ เลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้ว ตรงตู้ด้านข้างไม่อนุญาตให้จอดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ หลายคนโดนว่าแล้ว เวลาจอดจักรยานให้จอดในจุดจอดของเขานะคะ แล้วก็อย่าลืมคืนจักรยานด้วยไม่งั้นอาจจะมีค่าปรับได้ค่ะ
Hi แป๊บนึงโบกมือไม่ได้
ได้ที่จอดแล้วค่ะ เราขอตัดคลิปเพื่อคืนจักรยานก่อนนะคะ หลังจากนี้เราก็หยิบของออกมาเดินเข้าหอได้เลยค่ะ จักรยานเป็นจักรยานสาธารณะนะคะ สามารถเช่ารายนาทีได้ แล้วก็สามารถเช่ารายวัน รายเดือน แล้วก็รายสัปดาห์ได้ค่ะ แล้วก็เขาจะจำกัดเวลาใช้ด้วยนะคะ ใช้เกินมีค่าปรับค่ะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นหอเรานะคะ เราก็พยายามจะรีบเดินเข้าไปในหอ ก็ยังดีที่ประตูบานแรกเขาเปิดไว้ให้ไม่ต้องเปิดเอง แต่ประตูบานที่2เราไม่มีจะเปิดแล้วค่ะ ก็ใช้หลังดันเอานะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะวุ่นวายนิดนึง เพราะว่ามีคนเดินตามมา เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ต้องสแกนหน้าเพื่อเข้าหอค่ะ คนนอกไม่สามารถเข้าได้นะคะ ทีนี้เราก็จะเดินไปที่บันไดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อขึ้นไปที่ห้องของเรานะคะ เรารู้สึกว่ามันใกล้กว่า ด้านหน้าตรงนี้ฝั่งซ้ายมือจะมีห้องซักผ้าเป็นเครื่องซักผ้าสาธารณะค่ะ สแกนจ่ายได้ค่ะ มีอยู่10กว่าเครื่อง ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่ามาซักผ้าตรงนี้ ซักเสร็จแล้วรีบมาหยิบนะคะ เพราะทุกคนต้องใช้ด้วยกัน ตึกที่นี่จะมีฮีตเตอร์ทั้งหมดนะคะ ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือสิเป็นฮีตเตอร์นะคะ ทำให้อากาศอุ่นขึ้นแต่ว่าก็แห้งมากเลยค่ะ ต้องพกโลชั่นไว้ตลอดเวลา วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูค่ะ